ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาอยู่กับตุ๊กเช่นเคยนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยออกไปเลือกตั้งผู้ว่ามหานครมาหรือเปล่าคะ ส่วนตุ๊กไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าไม่มีคนมาซื้อเสียง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าทะเบียนบ้านเขาอยู่ตจวตหากล่ะก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งละค่ะ แหมคนอย่างตุ๊กเนี่ยนะคะ เงินซื้อไม่ได้ค่ะ ถ้ามันไม่มากพอ เอ้ยพูดเล่นค่ะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสแหมเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพาไปดูงานเด็ดๆโดนๆอะไรนะคะ ตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
พัน กินน้ำป่ะ
ทำดีกับเราแบบเนี้ย คิดอะไรปะเนี่ย
ใกล้จะเปิดกล้องอะไรกันเมื่อไหร่
เปิดกล้อง
เดือนนี้
26 ครับเพราะว่าผมคิวแรกฮะผมคิวแรกฮะผมพูดเองก็ได้ครับ
ด้วย
วันนี้รู้สึกขลังมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีฮะในการที่เราจะทำงานละครให้ออกมาให้โด่งดังนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนครับ
แล้วสองคู่ character ต่างกันยังไงบ้างครับแต่ละคู่
พี่บีเป็นตำรวจ
ดูจากการแต่งตัว
เป็นซุปตา
ว่า
ก็
เริ่มจาก Lady First ก่อนฮะ
ของพันจะเป็นสาวเป็นครูสอนติวเตอร์นะคะอาจารย์สอนพิเศษติวเตอร์ก็จะแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็จะเนียบๆหน่อยค่ะแล้วจะเฉมๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครูความรักเกี่ยวกับอาจารย์กับนักเรียนหรือไง
ไม่ใช่ค่ะคือเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปติวเตอร์ให้เขาโดยที่พ่อเขามาขอร้องจ้างเราไปสอนเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือเกเร
เป็น bad boy ครับ
ใช่
เป็นเกเรแล้วก็เขาก็มาสอนหนังสือให้เราแล้วเราก็
ไม่เรียน
คือเราก็เป็นคู่กัดกันตลอดครับทั้งเรื่อง
ใช่เขาจะแอบปลื้มกับ แต่แอบปลื้มวาวา ค่ะ
แต่กัดกันไปไปมาๆก็เลย spark กันเอง
รักกันเองครับ
ก็แบบด้วยความผูกพันอย่างเงี้ยค่ะเจอกันทุกวันแบบว่าเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆมันก็ความผูกพันมันก็เกิดขึ้นเองค่ะ
แล้วคู่ของเราล่ะครับพี่บีม
ครับผมเอาวาวาจะพูดแบบไหมคือน้องวาวาเล่นเป็น
เป็น
ซูเปอร์สตาร์
ก็ไม่ขนาดนั้นก็เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เป็นไอดอล ครับผม
ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไม่ได้เป็นแบบซุปตารุ่นใหญ่ก็ยังเป็นวัยรุ่นยังเรียนยังอะไรอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อวานได้แบบมีโอกาสได้เข้า อ่านบทด้วยกัน
มาอ่านบทด้วยกันครั้งแรก
ทำให้รู้ว่าสองคู่เนี่ยมันแบบ contrast กันมาก
มันแบบแตกต่างกันนะครับ
อืมใช่ใช่
อย่างคู่นี้เขาจะแบบ ทะเลาะกันตลอดแบบกัดกัน
ตีกันตลอด
ตีกันพอตัดภาพมาเป็นเรา
ตลอด
ใช่
หวานมาก
อันนี้จิ
หวาน
แล้วเราก็แบบ
กหมอนตลอดหมันไส้มากเลยใช่หมันไส้มากเลย
ใช่ฮะประมาณกึ่ง นิ้วเท้าก็ตึงตึงตึงตลอดนะครับผมก็ออกมาก็เป็นเหมือนคู่ค่อนข้างจะหวานหน่อยสำหรับวันนี้ครับ
ใช่ถ้าเป็นสีก็เหมือนสีชมพูกับสีเหลืองที่แบบสีเหลืองก็ความรักจะสดใสร่าเริงของเราก็จะหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เรียกว่าจะสนุกสนานไงครับกับรักสุดฤทธิ์แค่ชื่อ
จริงๆก็จะเน้นเรื่องมอไซค์ฮะต้องขี่มอไซค์นะครับผมส่วนของผมก็จะมีดราม่ากับน้องดราม่ากับคุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเป็นเรื่องราวของการ เรื่องราวของผมจะเป็นเรื่องการสืบหาว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของผมกันแน่อะไรนะครับผม ส่วน
แล้วใช่ครับก็ดูจากตัวละครแล้วเป็น romantic comedy ที่ผมว่าน่าจะฮามากๆ
อ่า
จากที่ได้ลองอ่านบทกันแล้วนะครับก็จะเป็นอะไรที่ขำกันทุกๆฉากทุกๆตอน
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันจะมีมุกแบบว่าแทรกซ้อนเข้ามา
แต่ว่ามันพิเศษตรงที่มันจะใกล้ตัวคนดูมากที่สุดคือแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะแบบอย่างเจมส์เขาก็จะเป็นวัยรุ่นก็จะแบบว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นพี่พันธ์ก็เป็นตัวแทนที่แบบ
อืม
คนที่ตั้งใจเรียนเราก็จะเป็นตัวแทนของ คนอยู่คนละสังคม
เดี๋ยวพี่กำลังคิดนึกอยู่ว่า เอ๊ะแล้วพี่จะเป็นตัวแทนของอะไร
นี่ ก็เป็นตำรวจนะคะตำรวจไทยเรา
อ๋อโอเคถ้าในเรื่องนี้ผมเล่นเป็นตำรวจด้วยเป็นครั้งแรกที่ผมรับเล่นเป็นตำรวจแบบเต็มๆ
มีความ อ่า หรือ
ลืม
ลืมวันก่อนตอน fitting ก็เพิ่งใส่ชุดตำรวจเต็มเต็มยศไปรู้สึกแบบว่าภูมิใจมากเป็นครั้งแรกฮะ
เรียกว่าน่าสนใจเรื่องนี้
น่าสนใจครับน่าสนใจมากครับ
ค่ะ
สนุกครับแน่นอน
เปลี่ยน character หลายคนเหมือนกันนะคะ
ใช่
เหมาะกับวัยรุ่นค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เหมาะสำหรับมาดูว่าแบบเอ้ย
วัยรุ่นเขาคิดยังไง
วัยรุ่นเขาคิดยังไงได้แบบว่ามีมุมมองของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ผู้ใหญ่ก็ดูได้เด็กก็ดูมันแน่นอน
อืม ครับ
โอเคฝากแฟนๆติดตามนิดนึงครับ
ให้น้องๆฝากก่อนครับ
พี่พันธุ์
ค่ะก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายๆคนก็ค่อนข้างจะพลิก character ไปเหมือนกันค่ะแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องกับทางเว็บมีเดียด้วยไงก็ต้องขอฝากด้วยละกันนะคะรักสุดฤทธิ์สนุกสนานแน่นอนค่ะมีบู๊ด้วยหนุกหนานมันค่ะ
เจมส์ครับเจมส์หน่อยครับพูด
อ้าวผมฝากเอา พูดนั้นเลยก็ได้ครับ
<laughs>
อะไรนะ อ้าวผมอ๋อก็ฝากครับรักสุดฤทธิ์กับบทบาทที่เป็น
อะไรนะ
romantic comedy ที่ผมว่าน่าจะตลกมากๆแล้วก็มีมุมมองที่ผู้ใหญ่ก็ควรจะดูว่าเด็กๆเขาคิดยังไงถึงแบบโตมาแล้วเป็นคนก้าวร้าวอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ว่าเป็นแบบว่า
อืม
ขาดความรักหรือว่ายังไงก็
ครอบครัว
คือใช่ครับดูได้ตั้งแต่แบบว่าเด็กๆจนถึงผู้ใหญ่เลยแล้วก็มันดูไม่ซีเรียสมากครับ
ใช่
ตัวอะไรนะ
ก็ฝากรักสุดฤทธิ์ด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าดูแล้วทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วเราเตรียมงานมาผมว่าประมาณเกือบครึ่งปีนะครับในการเกลาบท <laughs> ในการแบบว่าเตรียมทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดนะครับผมก็หวังว่า เรื่องนี้จะถูกใจคนดูทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็ติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันครับ
สวัสดีครับ ผมตีนะครับ วันนี้ก็มาบวงสรวงละครเรื่องรักสุดฤทธิ์นะครับผมได้รับบทชื่อตีเล็กนะฮะแต่จริงๆไม่เล็กนะฮะในบทละครนะเพราะว่า บทของตีเล็กเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กแว้นเลย ซึ่งแบบว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากที่จะเป็นนักแข่งแบบว่านักแข่งมอเตอร์ไซค์แบบจริงจังเลยนะครับ แล้วก็มีคู่ปรับอยู่คนหนึ่งเกลียดกันมากเลยชื่อนายอิทธิฤทธิ์นะซึ่งก็เป็นพระเอกนะครับก็รับบทโดยน้องเจมส์จิรายุนะครับ แล้วก็ชอบผู้หญิงคนเดียวกันด้วย ก็คือน้องมาย่านะฮะซึ่งรับบทโดยน้องวาวานะครับผมแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรอติดตามครับ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าแหมเมื่อกี้พูดถึงอำนาจเงินนะคะณปัจจุบันเนี่ยสังคมปัจจุบันเนี่ยถือว่าสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะซื้อได้ทุกอย่างจริงๆแต่มีอยู่ 4 อย่างนะคะ
พัน กินน้ำป่ะ
ที่เงินเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อได้ก็คือ
ทำอยู่เราแบบเนี้ย
ความรักเวลาชีวิตแล้วก็มิตรแท้นะคะใครที่มี
คิดอะไรปะเนี่ย
4 อย่างนี้อยู่ในชีวิตนะคะ ก็จงรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ แต่สำหรับครีมบำรุงผิวหน้าโมโกเซ่นะมีให้คุณผู้ชมทั้ง 4 อย่างแน่นอนค่ะ ใช้แล้วสวยทันใจ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ จนคุณผู้ชมต้องหลงรักนะคะ ยอมให้เป็นมิตรแท้อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0846132424 นะคะ กลับมาพบกับตุ๊กในครั้งต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็คดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว